มีเพียงเธอแค่คนเดียวให้ฉันข้างใครเธอคนเดียวให้เธอได้อยากเฮ้เฮ้ ก็ฉันมีเธอเป็นตัวเป็นตนให้คิดง่ายๆแล้วใคร
คลิปนี้สนับสนุนโดย Maru Shop ร้านบริการกด game pass แบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy หรือ All Star Tower Defense มีบริการขายไก่ตัน Blox Fruits King Legacy ราคาเริ่มต้นแค่ 90 บาทเท่านั้น แถมไปด้วยรับเติม Robux แบบ ID Pass นะครับผม ราคาเริ่มต้นแค่ 139 บาทเท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้นะครับผม
พี่พี่ไม่มี Robux ใช้ต้องทำยังไงอ่ะอยากได้ Robux ใช้อ่ะ
ขอแนะนำร้านนี้เลย Small Lock Shop ร้านบริการเติม Robux ทั้ง VIP และก็ ID Pass มีบริการกด gift ของ map ต่างๆ มากกว่า 10 map แล้วก็มีบริการเติมเกมออนไลน์อีกมากมายทั้ง Valorant ทั้งอะไรมากมาย สามารถไปเลือกใช้กันได้นะครับ ลิงก์อยู่ด้านใต้นะ
มาแล้วลูกจ๋าร้านกดเกมพาที่หนูอยากได้
ขอแนะนำร้านนี้เลยเอมิก็ช็อปนะครับผมร้านนี้ก็มีบริการฟาร์มทั้งหมด Fruits แล้วก็ King Legacy นะครับผมแล้วก็กด game pass ต่างๆนะมี map มากมายหลาย map มากมายเลยนะครับผม rate 10โอ้โหคือแบบค่อนข้างจะ rate ดีเลยนะครับผมแล้วก็มีบริการเติม Robux นะครับผมทั้ง VIP แล้วก็ ID Pass นะครับผมก็อย่าลืมใช้บริการเยอะๆนะลิงก์อยู่ด้านใต้นะครับผม see you ใครที่กำลังมองหาร้านไก่ตันราคาถูกนะครับผมขอแนะนำร้านนี้เลยนะครับผม Lion Shop นะครับผมร้านนี้ก็จะมีบริการฟาร์มทางด้านของ Blox Fruits แล้วก็ King Piece นะครับผมอ่ะเรามาเลือกดูกันได้นะครับผมว่า rate ราคาจะเป็นไงต้องการอะไรยังไงนะครับแล้วก็มีทางด้านของไก่ตันของ King Piece แล้วก็ Blox Fruits นะครับผมค่อนข้างจะถูกเลยนะเนี่ยนั่นก็ราคา100ก็ได้แบบเวลตันมีเคียวมีอะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็จะมีเป็นพวกของอันนี้ด้วยนะ Blox Fruits นะครับผม65 บาทนี่คือได้แบบได้ ID ไก่ตันแล้วนะค่อนข้างจะถูกเลยนะครับผมก็สามารถไปซื้อกันได้นะครับผมก็ลิงก์อยู่ด้านใต้เนาะใช้
โรบัคหมดแล้วทำยังไงดี
ขอแนะนำร้านนี้เลยนะครับผม Domibux นะครับผมมีรับเติม Robux แบบ VIPSEVER นะครับผมแล้วก็มีรับกด game pass มากมายหลายเกมนะครับมีทั้ง Blox Fruits นะครับผมแล้วก็ King Legacy เนาะแล้วก็กดเกมให้ All Star Tower Defense นะครับ rate โคตรจะสูงเลยนะครับผมก็อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะมีอีกหลายแบบให้เลือกใช้บริการกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้เหมือนเดิมเนาะแล้วอย่าลืมใช้บริการเยอะๆนะครับผม see you tomorrow บ๊ายบาย
โอเคขอกราบสวัสดีด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม Dinoz เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้เราอยู่ในแบบที่มีชื่อว่า Anime Battleground นะโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมจะมา spoil เป็นอัปเดตที่กำลังจะมานะครับผมก็คือเป็นระบบRebirth นี่เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดู อันนี้เลยนะครับผมจะเป็นระบบ Rebirth นะนี่มันก็จะเปลี่ยนลงเปลี่ยนร่างตามที่แบบมัน ก็จะเป็นระบบ Rebirth ที่เพิ่มเข้ามาแต่ไม่แน่ใจนะครับผมว่าทางตัวเกมจะ Rebirth แล้วได้อะไรนะก็นั่นแหละรอดูอีกทีนึงนะครับผมเดี๋ยวถ้ามีไออะไรมาเพิ่มเดี๋ยวจะมาบอกกันอีกทีนึงโอเคมาเรากลับเข้ามาในตัวเกมเรานะครับผมตอนนี้นะก็คือมันมีอันนี้มาใช่ไหมเห็นหลายๆคนก็คิดน่าจะเห็นแล้วแหละว่ามีอันนี้มานะครับผมก็คือสำหรับใครที่ อยากได้นะวันนี้ผมจะมาสอนรับนะครับผมไม่แน่ใจนะว่ามันเขาเรียก มันได้รับได้ตัววันต่อวันหรือเปล่านะครับแต่น่าจะได้วันต่อวันแหละเนาะก็เดี๋ยวผมจะสอนวิธีรับขั้นแรกเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ Discord ของเกมนะผมจะเขียนว่า Discord เกม Discord ของเกมนะครับผมอยู่ด้านใต้เลยนะด้านใต้ลิงก์ map ก็กดเข้าไปได้เลย สำหรับในโทรศัพท์ก็ทำได้เหมือนกันนะครับผมกดเข้าแต่อันนี้คือเราต้องมี Discord ก่อนนะแล้วก็สมัครอะไรให้เรียบร้อยยืนยันเบอร์ของเราให้เรียบร้อยนะครับผมคือให้เรากดเข้า Discord ใช่ไหมเดี๋ยวกดเข้า Discord นิดนึง พอเรากดเข้า Discord มานะครับผมมันก็จะขึ้นหน้าตาประมาณนี้เนาะเราก็กดเข้าร่วมไปเลย โอเคพอเรากดเข้าร่วมมาปุ๊บนะครับผมนี่มันก็จะขึ้นหน้าอย่างนี้มาให้นะครับก็ให้เรากดข้างบนก่อนเนี่ยมันจะมีคำว่าเสร็จสิ้นเห็นไหม เสร็จสิ้นปุ๊บเนี่ยแล้วก็จะมีบอกว่าอันนี้คือกฎของDiscord นี้นะครับผมก็คือจะเป็นกฎต่างๆที่เขาไออันนั้นนะก็คือให้กดเสร็จสิ้นให้กดตรงเนี้ยกดลงมาใช่ไหมกดตรงเนี้ยแล้วกดติ๊กถูกนะครับแล้วก็กดส่งไปได้เลย กดส่งปุ๊บนี่เห็นไหมเราก็จะแต่บางคนนะครับผมไม่อาจจะไม่ได้เป็นเหมือนผมนะเพราะว่า บางคนอาจจะกดเสร็จสิ้นแล้วมันอาจจะยังไม่ได้นะก็ให้มันจะมีห้อง verify นะครับผมเดี๋ยวผมจะออกแล้วเข้ามาให้ดูอีกทีนึงเนาะมา จึ๊บ สำหรับใครที่ไม่ได้เหมือนเมื่อกี้นะครับผมให้เรากดนี่ให้เราห้อง verify here นะครับผมแล้วก็เอาจริงๆอ่ะถ้าสมมุติว่าเราเชื่อมต่อกับไออันเนี้ยไอบล็อกลิงก์เนี่ยไว้แล้วนะครับผมมันก็จะ เชื่อมให้เราตลอดเลยนะครับผมไม่ว่าเราจะไปยังอะไรยังไงนะมันก็จะเชื่อมให้เราตลอดเลยนะครับผมก็ใครที่แบบทำเหมือนผมไม่ได้ก็ลองมาห้อง verify here นะแล้วก็กดบวกแล้วก็ทับ verify แล้วก็เขียนลงไปในช่องนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่แบบไม่มีขึ้นเหมือนผมนะอย่างนี้นะโอเคพอกดขึ้นไปส่งไปปุ๊บ มันก็จะได้ยศมาต่างๆเลยนะครับผมพอเข้ายศเข้า Discord มาปุ๊บเรียบร้อยใช่ไหมให้เราเนี่ยเห็นไหมแอดมินก็จะบอกว่า เราต้องรอประมาณ2นาทีนะครับผมหลังจากที่เราเข้าทางหน้าของเจ้า Discord แล้วเนาะโอเคนะครับผมตอนนี้เราก็กลับมาได้อยู่ในเกมแล้วเนาะก็ลองมากดรับกันดูได้เลยก็รอประมาณ2นาทีแล้วก็กดรับได้เลยนะครับผมแต่ก็คือจะเป็นต้องเป็น Discord ใคร Discord มันนะสำหรับในโทรศัพท์ก็ทำได้นะครับทำวิธีการคล้ายๆกันเลยกดเข้า Discord แล้วก็ไปกดเสร็จสิ้นและยืนยันตัวตนอะไรต่างๆนะครับผมก็มันอาจจะมีเบื้องลึกนิดหน่อยนะครับสำหรับการยืนยันตัวตนนิดหน่อยเนาะโอเคก็อย่าลืมไปลองหาวิธีทำกันดูแล้วกันนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะมีประมาณนี้แหละครับผมเดี๋ยวถ้าอัปเดตมา อีกผมจะมาแจ้งเตือนกันอีกทีนึงแล้วกันเนาะว่ามีอัปเดตอะไรมานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะเดี๋ยวเจอคลิปต่อไปแล้วกันนะครับผม see you บ๊ายบาย.